ปลาหอยจูบ ครับพี่น้อง น้อยๆเพิ่น ได้หอยมาแล้วก็มาต้มครับพี่น้องบัดนี้ ตำปลาพี่น้องตำปลา ไหว สีสันก็เป็นแต่แซ่บแท้ เนี่ย จังไดบัดนี้ ทักทายกันกับบรรยากาศฟ้าครึมๆพี่น้อง ออกมาหน้าครับก่อนออกมาแดดแจ้งจ้ามป้างหมดพอมาฮอดหน้าละครึมฟ้าครึมฝนมาแล้วครับ คือฝนสิห่ำซะ ว่าสิพาพี่น้องมาหาหอยกินกับส้มตำครับ เตรียมถังมาหาหอยเชอรี่จักหน่อยครับ สิได้บ่ล่ะพี่น้องฝนสิบ่มาห่ำก่อนติ ครึมฟ้าครึมฝนมาพี่น้องไปครับลงน้ำหาหอยจักบาทก่อนพี่น้อง ลมมาลืดเตือดเท่าพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาห้ามหัวเดี๋ยวบ่ หาหอยเชอรี่คือบ่ค่อยมีครับ มันหลายเป็นบักหอยจูบ หอยจูบพี่น้อง โอ้ฝนมันสิมาบ่พี่น้อง <laughs> หนาวละบาดนี่ว่าสิมาเล่นน้ำเย็นๆเนาะแม่นตอนนี้ หอยเชอรี่ไปใส่เบิด ปาดโถ อันนี้ลูกเพิ่นครับ น้ำพันใหญ่นี่ <laughs> หลายตัวนี้หอยจูบ โอ้นี่ได้หอยเชอรี่ มากินใบกล้วยติ โอ้นี่เชอรี่ครับ ปาดหอยจูบ ครับพี่น้อง น้อยๆเพิ่น วันใหญ่ ได้หอยมาแล้วก็มาต้มครับพี่น้องบัดนี้ น้ำไหล เอาละ ตำป่ายามแลงนำกันเด้อครับพี่น้อง มีหอย มีหมูยอ มีหลายๆ อย่างครับ เครื่องหลายๆ อย่างครับ ตำป่านำกันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง บรรยากาศข้างคลองเถียงนานี่นะครับ ตำป่านำกันครับพี่น้อง พริก เทียมครับ เครื่องหลายครับมื้อนี้ หอยก็งมมาใหม่ๆ ครับ มับ มับ แสงแดดยามแลงกำลังมาพี่น้อง น้ำปลาร้าครับพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อย ตำป่าพี่น้อง ตำป่า หวาย สีสันก็เป็นตาแซ่บแท้ โอ้ นัวเลย แล้วก็อีกจักหน่อยครับ นี่ครับ เครื่องของเรา หลายเลย กินเบิดบ่ ผู้เดียวเด้อครับ หมูยอ หน่อไม้ครับ ผักบุ้งลวก เอา อย่างละเล็กละน้อยครับ หอย หอยได้มาใหม่ๆ ครับ พอกระเทิน เหลือข้าวปุ้นอีกได้บาด พี่น้องเบิ่งเอาครับ ปาดโธ่ กินเบิดไป ลืมเม็ดกระถิน เม็ดกระถินโรยลงนำครับ ปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น เนี่ย จั่งใดบาดนี้ ตำป่าพี่น้อง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้องบัดนี้ ปึ๊บ ใส่ถาดแล้วเนาะ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง มาครับบัดนี้ ตำป่าก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับมาครับมากินน้ำกันตำปลาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำปลาครับ เฮ้ยมาครับ แนวแก้มกันหลายครับ ฮ้อนแต่บาดนี่เงื่อนผากย่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาครับขออนุญาตครับพี่น้อง มาใส่น้ำกันเลยพี่น้องบาดนี้ มาครับพี่น้องผู้เดียวครับคุณยายไปเลยมานำ น้ำมันคำยังไงโหลดพี่น้อง ลุยครับลุย ตำปลา เครื่องหลายๆครับ เบิดบ่นอกคือถาดใหญ่แท้เนาะ หอยจูบพี่น้อง ครับ หอยจูบ พาพี่น้องมาบรรยากาศนอกทุ่งครับ เหงื่อมาแล้วพี่น้องเหงื่อมาแล้ว มาเด้อครับมาเด้อ เครื่องมันครบมันแสบพี่น้อง เครื่องมันหลาย ก่อนชดเอาแล้ว เหงื่อมาแล้วครับเหงื่อมาแล้ว พี่น้อง ต่อครับ ปลาพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน หอยจูบ บ่ได้ขังมันอยากแหย่จักหน่อยครับ ต้องขังจักคืนหนึ่งให้มันคาย ขี้เหงื่อออกก่อน อันนี้บ่ได้ขังพี่น้อง ปาดฮ้อนแท้ เดี๋ยวซ่อนไปละ ต้องคัก อากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ตำป่ายามแลงคือสิบ่ได้กินข้าวแลงเนาะครับมื้อนี้ หยันหน้าขึ้นฟ้าเลย น้อยมานำนะครับ น้อยมา น้อยอยู่ข้างล่าง เหงื่อก็มาฟังเหงื่อพี่น้อง ทั้งหอยทั้งหน่อไม้ครับ ถ้าไปซื้อเพิ่นครกนี่หลายบาทเด้อพี่น้อง ฮ้อนเอาแท้เนาะคนใหญ่สิบ่มาบ่เนาะ ลืมกินหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ต้มก็มีพี่น้อง หลายอย่างหลายเลือกกินบ่ถูก มันตำถาดใหญ่โพดบ่ กินเบิด หมูยอ เหงื่อครับ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เผ็ด เผ็ดมาเจออากาศอบอ้าวบัดนี้ ได้กันบ่ยัง กินตำส้มนี่มันต้องหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ ลูลีลูลีใส่กันจั่งแซ่บ มือผู้นั้นแหน่ มือผู้นี้แหน่ ญาติกันกินนะ ญาติกันกินจักหน่อยมันจั่งแซ่บตั๊ว ส้มตำ เผ็ดพี่น้อง เผ็ด มาใส่นั่นใส่นี่ลงแล้ว หลายขึ้นหลายขึ้นไหมครับ หอยเฉลี่ย ไม่กินหรอ หอยจูบ หอยจูบกับตำบักหุ่งนี่ก็เข้ากันเนี่ยพี่น้อง ครับ มันยากกับบ่ได้ออกมานำ ต้องเล็ม มันสิแซ่บช่วงเล็มล่ะตำบักหุ่ง ก็มีถ้วยสงขวะ มันสิแซ่บตอนเล็มน่ะ ฮ้อน <laughs> บ่ได้หันกล้องไปทางพุ่นเนาะพี่น้อง ป่าอ้อยพญาศักดิ์กำลัง เขียวครับ หอยพี่น้องหอยเชอรี่ ฟ้าลงต้นแดงพญาศักดิ์ ตายก็มองเลยพี่น้อง อันตรายนะครับยามฝนตกฟ้าลง ฝนไหม้ฟ้าไหม้นี่อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้อง ต้นแดงตายคอรอเลย อยู่เลาะเถียงครับ เพิ่นว่าฝนใหม่ฟ้าใหม่มันห่าว ฟ้ามันห่าว มันได้ยาก ช่วงแรกนำเอานำเอาเพื่อนพี่น้อง มันจะหิว หิวแห้ง เริ่มอยู่แล้วบัดนี้ ถามไง กินมาหลายเติบแล้วนี่ หาเริ่มกินหัวหอย กาห้องเริ่มสิเข้าห้างบรรยากาศยามมื้อแลง เสียงธรรมชาติ เสียงอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ตอนเล่มคือแซ่บแต่บัดนี้ แซ่บตอนเล่มเนี่ยพี่น้อง งับเขาอีกนะ เริ่มอิ่มแล้วครับ เพิ่งคนสิบ่บ่อิ่มยังให้กินเบิดเป็นถาด เสียดายพี่น้อง เสียดายหอย หางมยากแล้ว วางมือบ่ได้บัดนี้ น้ำพุ่ง ส้มตำ มีข้าวปุ้น มีแคบหมู มีต้มหน่อไม้ มีผัก ขาดบ่ได้ครับ คู่กัน ของกินกับส้มตำ เอาหลายโพด เห็นคอมเมนต์ว่า บ่าวหนองบัวพูดมาก <laughs> บ่าวหนองบัวพูดมาก บ่าวหนองบัวตอบคอมเมนต์กลับ ทำก็ทำคลิปไม่พูดจะทำยังไงล่ะครับ พูดหลายโพดบ่พี่น้อง บ่าวหนองบัวพูดมากไปนะ เพิ่นมาคอมเมนต์ว่าให้ คลิปเก่าๆล่ะครับ เฮ็ดคลิปบ่ให้เว้ามันก็เป็น คลิป ASMR แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปผมปาดหน่อกล้วย ปาดหน่อกล้วยบ่ให้เว้า พี่น้องผู้เบิ่งเพิ่นก็มาสิฮู้จัก ลางเทื่อก็สวนคืนอยู่เด้อพี่น้อง บ่าวหนองบัวก็ได้ FC มากตอบกวนไปคือกันอยู่ครับลางเทื่อ เอาครับพี่น้องเริ่มบ่ไหวแล้วครับ ความสิค่ำแล้วครับ เนี่ยเข้าบ้านแล้วบัดนี้ บ่เบิดครับพี่น้อง เหลือหลาย แต่ว่ากินเบิดหลายคือกันนะครับ เหลือหลายเติบ บ่มีคนมา ญาติกินเว้ย มีหมู่จักคนนี่ สิแซ่บกว่านี้ไหมครับ อ๋อ แน่นติ๊กเลย ขี้โพไข่เลยพี่น้อง ตำป่าเนาะครับมื้อนี้เนาะ เอาไว้ก็กินได้หน่อยนึงครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านไปกินที่บ้านอีก ตำป่าครับ มาหาบักหอย แล้วก็ได้ตำบักหุ่ง ตำป่าสู่พี่น้องได้เบิ่งอยู่นะครับคลิปนี้ กับบรรยากาศ ทุ่งนายามแลงครับ พ่อก็เริ่มเอา พ่อซักเริ่มเอารถไถมาไถฮุดแล้วพี่น้อง ปีนี้เอารถไถใหญ่มาไถนะครับเนาะ บ่ได้ไถเอง กะรอฟ้ารอฝน ฝนมากะสิได้ เอากล้าทำไร่ทำนาต่อ เฮ็ดนาข้าวต่อเนาะครับเนาะ กะหลังบุญบั้งไฟ เดือนนี้ก็เดือน 6 แล้ว ใกล้สิฮอดฤดูลงไฮ่ลงนาอีกแล้วพี่น้อง มาอยู่บ้านแป๊บเดียวใกล้สิ ลงนาเทื่อที่สองเลยเด้อพี่น้อง กะ ขอบคุณครับที่ รับชมมาจนถึงช่วงนี้นะครับเนาะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สิเป็นคลิปหยังค่อยรอ ติดตามกันแล้วกันครับ คลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าโชคดี สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะพี่น้อง สู้บ่ไหวครับ ตำหลายโพด ใส่นั่นใส่นี่ลงมันแหละหลายขึ้นหลายขึ้นไหม